หลากหลายความเห็นของชาวต่างชาติก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าสนามบินของประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่สนามบินสำหรับขึ้นเครื่องบินเท่านั้น บางคนถึงกับยกให้เป็นเหมือนเมืองขนาดย่อมเลย ที่มีทุกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหาร ศูนย์การแพทย์ธนาคาร วันนี้ก็ถือซะว่าเป็นการรวบรวมความคิดเห็นนะครับของชาวต่างชาติที่พูดถึงความอลังการของสนามบินในไทยล้วนๆเลย ก็มีทั้งมุมของคนที่มาจากประเทศที่อาจจะสนามบินไม่ได้หวือหวาแต่ประเทศเขาก็พัฒนามากๆนะครับแต่บางคนก็มาจากประเทศที่สนามบินก็พัฒนาด้วย จะมีความเห็นแตกต่างกันอย่างไรมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ในความเห็นของต่างชาติคนแรกครับ คนนี้มาจากออสเตรเลียเขาบอกว่าเขาเคยพูดใน vlog ของเขาหลายครั้งแล้วว่าสนามบินสุวรรณภูมิของไทย นั่นนะคือเมืองมากกว่าที่จะเป็นสนามบิน มีโซนพักผ่อนที่ครบครันขนาดที่เมืองบางเมืองก็ยังไม่ได้มีอะไรขนาดนี้เลย ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าคุณไปที่เมืองเล็กๆ ในยุโรปหรือในออสเตรเลียเอง คุณจะเจอกับร้านสะดวกซื้อ 2-3 ร้านคาเฟ่เล็กๆ กับสถานีขนส่งเก่าๆ แต่ว่าสนามบินในประเทศไทยนี่เรียกได้ว่าที่ผมต้องบอกว่าเป็นเมืองได้เพราะว่าร้านค้าหรูๆนี่มีอยู่อย่างมากมาย ไหนจะร้านอาหารหลากหลายแนว หรือแม้แต่เราหรูๆระดับโรงแรม 5 ดาวก็ยังมีให้เห็น ผมเดินเที่ยวในสนามบินได้เป็นชั่วโมงโดยไม่รู้สึกเบื่อเลย ทุกอย่างออกแบบให้ใช้งานง่าย และมีพื้นที่ที่กว้างขวาง ไม่แออัดเหมือนสนามบินบางแห่งที่ผมเคยไป ที่นี่ดูสะอาดและไฮเทคมาก ผมเคยไปยังเมืองเล็กๆ บางแห่งในสหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่งบางเมืองในยุโรป ก็ยังดูมีความเก่าและโทรมกว่านี้นะ คือถ้าคุณเคยไปสำรวจในยุโรปหรือในสหรัฐอเมริกาถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่จริง ๆ สนามบินเก่าแทบจะไม่มีร้านค้าหรือบริการอะไรใดๆเลย คุณจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมที่ผมพูดมันไม่ได้เกินจริง มันเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งจริง ๆ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับเป็นในมุมของชาวสิงคโปร์ซึ่งประเทศของเขาก็สนามบินโดดเด่นอยู่แล้ว ในมุมชาวสิงคโปร์ว่ายังไงมาดูกันครับ โดยคนนี้ครับบอกว่าในฐานะคนที่เดินทางในภูมิภาคบ่อย เดินทางไปไทยก็บ่อย ผมต้องบอกว่าถ้าเป็นในมุมของผมสนามบินสุวรรณภูมิของไทย ความรู้สึกเหมือนเป็นมหานครขนาดจิ๋วแน่นอนว่าผมภูมิใจในสนามบินชางงีของเรามากๆ แต่ก็ต้องบอกว่าสนามบินที่เจอในไทยนี่ก็แตกต่างกันนะ คือมีความโดดเด่นในแบบที่แตกต่างกัน ที่โดดเด่นก็คือมีข้าวกินแบบจัดเต็มแล้วผมก็ชอบในเรื่องของราคามากๆเลย เดินช้อปปิ้งแบรนด์เนมไหนจะหาที่พักผ่อนเงียบสงบเพื่อทำงานได้ก็มีมาตรฐานคล้ายๆ กับแบบที่เราคาดหวัง ผมไม่รู้สึกลำบากเลยนะเมื่อมาที่เมืองไทย อาจจะเป็นเพราะผมหลงใหลในกรุงเทพด้วยด้วยความที่มีรถไฟที่เชื่อมต่อกับเมืองมันก็เลยมีความรู้สึกว่า ระหว่างอยู่ที่สนามบินมันไม่ให้ความรู้สึกว่าเราอยู่ในสนามบินอย่างที่คุณพูดเลย แต่เหมือนกับว่าเรามาที่เมืองแห่งหนึ่งและกำลังจะขับเคลื่อนด้วยรถไฟที่เข้าสู่มหานครที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า สนามบินของไทยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักท่องเที่ยวทุกระดับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางแบบประหยัดหรือหรูหรา สนามบินแห่งนี้มีตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับทุกคน ผมเดินทางผ่านหลายสนามบิน แต่สุวรรณภูมิจะให้ความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่า เป็นเหมือนสถานที่ที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่เดียว ผมประทับใจในส่วนนี้ด้วยเช่นกัน สนามบินนั้นโดดเด่นด้วยการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชน จะว่าไปเมืองที่ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กยังมีสนามบินที่เดินทางเข้าเมืองได้อย่างลำบาก หรือแม้กระทั่งลอนดอนเองก็ด้วย แต่ในกรุงเทพคุณสามารถนั่งรถไฟเข้าใจกลางเมืองได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง มันสะดวกมากสำหรับนักเดินทางและช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ สนามบินที่ดีไม่ใช่แค่ใหญ่โต แต่ต้องใช้งานและได้ประสบการณ์ที่ดี และผมคิดว่าสนามบินไทยทำได้ดีมากในจุดนี้ บางส่วนครับถึงกับบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้สนามบินไทยเหนือกว่าหลาย ๆ ประเทศก็คือความเป็นมิตรของพนักงาน ผมเคยเจอสนามบินที่เจ้าหน้าที่ทำงานกันแบบเย็นชานั่นนะเกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศมาก ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สนามบินของไทยดีกว่า มาจากความเป็นมิตรของผู้คน ทุกคนดูเต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือ แม้บางครั้งจะมีคิวยาวมาก ๆ ในการตรวจคนเข้าเมือง แต่ก็มีการจัดการที่ดีและไม่ได้ทำให้รู้สึกหงุดหงิดขนาดนั้น นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้ผมตกใจคือราคาสินค้าและอาหารในสนามบิน ไม่ได้แพงเวอร์เหมือนในสนามบินยุโรป ผมซื้อกาแฟและอาหารไทยในราคาที่สมเหตุสมผลมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากในสนามบินขนาดใหญ่ บางก็เข้ามาให้ความเห็นครับว่าสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่น่าทึ่ง ตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกจากเครื่องบิน ผมรู้สึกได้ถึงความกว้างขวางและโอ่อ่าของอาคารสนามบิน ทุกอย่างดูโมเดิร์นมาก และการออกแบบก็ผสมผสานระหว่างความล้ำสมัย และความเป็นไทยได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะเสาที่ตกแต่งแบบไทย และโครงสร้างเหล็กที่ดูแข็งแกร่ง สิ่งที่ทำให้ผมชอบในมุมของผมนั่นก็คือความเป็นระเบียบของสนามบิน ก่อนหน้านั้นเราอาจจะติดภาพและประเมินว่ากรุงเทพอาจจะเต็มไปด้วยความโกลาหลแต่สนามบินของพวกเขาไม่ใช่อย่างนั้นเลย แต่ที่นี่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งเลยนะว่าจำนวนผู้โดยสารน่ะเยอะจริงๆ มันแสดงให้เห็นถึงความนิยมของผู้คนที่เดินทางเข้ามา ในขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าจริง ๆ มันไม่ใช่แค่สนามบินสุวรรณภูมินะ สนามบินของไทยที่ผมคุ้นเคย มีทั้งสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมือง ทั้งสองต่างได้รับการยกย่องว่าเป็นสนามบินใหญ่ระดับโลกที่มีขนาดใหญ่ ผมต้องย้ำว่าเป็นระดับโลกแล้ว เพราะฉะนั้นการที่หลาย ๆ คนพยายามเปรียบเทียบว่ามันเหมือนเป็นเมืองขนาดย่อม หรือแม้แต่ความเจริญที่ดูมีมากกว่าเมืองบางแห่งในบางประเทศ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากการที่ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านการบินของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลาย ๆ คนอาจจะพยายามเถียงว่าเป็นสิงคโปร์ แต่ก็คงต้องบอกว่าประเทศไทยก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญเลยทีเดียว ผมมองว่าเรื่องนี้ไทยมีทำเลที่ตั้งที่ได้เปรียบ พวกเขาจึงสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ ได้เปรียบมากเลยในแง่ของการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ทางอากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สนามบินของไทยถูกพัฒนาให้รองรับกับเที่ยวบินจำนวนมากทั้งในและนอกภูมิภาค คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่าเรื่องนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่าในไทยน่ะมีนักท่องเที่ยวเหนือความคาดหมายมากกว่านั้นเยอะ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาให้เห็นจำนวนมากอยู่ในทุกๆปี สนามบินไม่ใช่แค่จุดขึ้นลงเครื่องบินอย่างเดียว แต่เป็นประสบการณ์สำหรับนักท่องเที่ยวไปแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าพวกเขาตั้งใจมากๆ ที่ออกแบบให้หรูหรามีสไตล์ แต่ขณะเดียวกันก็สะท้อนวัฒนธรรมไทยได้อยู่ บางส่วนวิเคราะห์ไปถึงการแข่งขันกับสนามบินระดับโลกในภูมิภาคนะครับ โดยความเห็นนี้นะครับบอกว่าไทยดูตั้งใจมากเลยที่ต้องการจะเป็นฮับระดับโลก ซึ่งหมายความว่าพวกเขากำลังแข่งขันกับสนามบินสิงคโปร์ชางงี ที่ได้ชื่อว่าเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลก เรื่องนี้ก็เลยทำให้สนามบินในไทยก็ต้องยิ่งใหญ่หรูหราทันสมัยไม่แพ้กัน เพราะไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่สามารถที่จะดึงดูดสายการบิน และนักเดินทางจากทั่วโลกได้ จะว่าตามตรงสนามบินสิงคโปร์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ คือพวกเขาสามารถสร้างให้มันดีที่สุดในโลกได้ และไทยเองก็พยายามที่จะเป็นสิ่งนั้นด้วย บางส่วนนะครับก็พูดชมไปถึงความสามารถในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของประเทศไทยที่เหนือความคาดหมายนะครับ โดยความเห็นนี้นะครับบอกว่าในมุมที่ผมไม่คาดคิดก็คือความเชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างของไทย ผมคาดไม่ถึงว่าไทยจะมีประสบการณ์การสร้างสิ่งเหล่านี้ได้มากขนาดนี้ แต่พอสำรวจไทยมากขึ้นก็รู้สึกว่าพวกเขาสร้างถนนทางด่วนรถไฟฟ้าสารพัดอย่าง โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนได้ด้วยตนเอง ตอนแรกผมเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่เห็นอยู่ในไทยนั้นเป็นการให้ความช่วยเหลือจากประเทศที่อาจจะพัฒนามากกว่าแต่ไม่ใช่เลยพอผมดูดีๆเข้านั่นเป็นบริษัทก่อสร้างในไทย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ความเห็นถัดมาครับบอกว่า หนึ่งในสิ่งที่ทำให้สนามบินไทยแตกต่างจากชางงีหรือแม้กระทั่งที่อื่นๆผมว่าที่นี่เป็นเหมือนศูนย์กลางไลฟ์สไตล์มากกว่านะโดยมีบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกที่น่าสนใจมาก โรงแรมในสนามบินใครจะคาดถึงว่ามีโรงแรมในสนามบิน รองรับนักเดินทางที่ต้องการพักระหว่างรอเปลี่ยนเครื่องโดยเป็นการพูดถึงโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ติดกับตัวสนามบินที่เขาบอกว่าสามารถเดินทางจากอาคารผู้โดยสารไปที่โรงแรมได้ไม่กี่นาที โดยคนนี้เขาให้ความเห็นว่าผมชอบมากๆเลยเหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องรอเปลี่ยนเครื่องนานหรือว่าต้องขึ้นเครื่องตั้งแต่เช้ามืด มีบริการห้องพักแบบ day use ด้วยให้เช่าเป็นรายชั่วโมงสำหรับคนที่ต้องการพักในระยะสั้นเป็นอะไรที่สะดวกมาก โดยมีคนมาแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับว่าโรงแรมในสนามบินของไทยนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สนามบินเสริมความยิ่งใหญ่ได้มากยิ่งขึ้นและครบวงจรได้มากยิ่งขึ้นเอาตรงๆนะในเมืองบางเมืองยังไม่ได้มีโรงแรมที่มันดีขนาดนี้เลยแต่ทีนี้ครับก็มีคนหยิบยกสนามบินชางงีของสิงคโปร์มานะครับ คือจากเดิมที่เขาก็พูดถึงสนามบินในประเทศไทยอยู่ดีๆมันก็เป็นประเด็นที่คนมาคอมเมนต์ต่อกันเยอะเลยนะครับโดยความเห็นนี้ก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่มีใครเถียงได้หรอกว่าสนามบินชางงีของสิงคโปร์ ยังไงก็เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกคือไม่ได้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในภูมิภาคอย่างเดียวแต่เป็นในระดับโลกไปแล้วมีทั้งน้ำตกเจเวลที่อลังการระบบอัตโนมัติล้ำสมัยและการบริการระดับพรีเมียมสนามบินของไทยอาจจะใหญ่นะใหญ่จริงแต่ยังไงก็สู้ชางงีไม่ได้แต่ทีนี้นะครับคนที่เป็นต่างชาติมาโต้แย้งให้ไทยนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ โดยก็เบรกไว้เลยนะครับว่าช้าก่อนชางงีของสิงคโปร์น่ะอาจจะดูหรูหรานะแต่เราต้องดูที่การใช้งานจริง สนามบินสุวรรณภูมิไม่ได้เป็นแค่โชว์รูมไม่ได้เป็นแค่สถานที่ไว้โชว์ให้ใครดู แต่เป็นศูนย์กลางทางการบินอย่างแท้จริงที่รองรับผู้โดยสารจำนวนมหาศาลมากกว่าฮะใช่เหรอ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นความเข้าใจผิดของเขาหรืออะไรยังไงนะคือเขาบอกว่ารองรับผู้โดยสารอย่างแท้จริงไม่ได้เอาไว้เพื่อถ่ายรูปอย่างเดียว แต่เรื่องนี้ก็ผ่านการโต้แย้งในมุมมองของชาวสิงคโปร์ด้วยนะครับคือเขาก็ออกตัวนะครับว่าเขามั่นใจว่าสนามบินของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ชางงีมีระบบการบริหารจัดการที่ลื่นไหลไม่มีปัญหาคิวยาวแบบไทยหรอกนะและการจราจรหนาแน่นเหมือนบางครั้งที่สุวรรณภูมิก็ไม่มี เรื่องนี้ถูกโต้แย้งนะครับชางงีน้ำตกสวยก็จริงแต่ถามจริงๆเถอะคนที่เดินทางบ่อยๆเขาจะไปยืนดูน้ำตกกันทุกครั้งขนาดนั้นไหม ผมคิดว่านั่นน่ะเป็นเหมือนสถานที่ที่เปรียบเสมือนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วให้คนไปถ่ายรูปแต่มันไม่ใช่ทุกครั้งที่คนจะไปถ่ายรูปนะถ้าคุณเป็นนักเดินทางที่ไปติดต่อธุรกิจหรือว่าไปเที่ยวจริงๆคุณก็ต้องการสนามบินที่ยังไงก็เป็นพื้นฐานของสนามบินที่ดีอยู่ดีผมคิดว่าถ้าเป็นความเป็นสนามบินจริงๆนะผมคิดว่าแบบของไทยนี่ถือว่าเหมาะสมสุวรรณภูมิมีเอกลักษณ์ที่สะท้อนวัฒนธรรมไทยและที่เห็นได้ชัดก็คือพวกเขามีความเป็นวัฒนธรรมของตนเอง ในสิงคโปร์ผมยังดูไม่ออกเลยว่าตรงไหนคือสะท้อนถึงวัฒนธรรมสิงคโปร์หรือว่ามันไม่มี มันไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งก่อสร้างที่ไฮเทคอย่างเดียว คุณเห็นรูปปั้นยักษ์แบบไทยในสนามบินไหมโอเคมันอาจจะไม่หวือหวาเท่าสนามบินชางงีหรือว่าเห็นโซนนวดแผนไทยไหม สิ่งเหล่านี้แหละคือวัฒนธรรม สิงคโปร์ไม่มีสิ่งเหล่านี้และทำให้ต่างชาติรู้สึกถึงความเป็นสิงคโปร์ไม่ได้ มันไม่ใช่แค่สนามบินที่เป็นเหมือนศูนย์การค้าใหญ่ๆผมบอกเลย วัฒนธรรมไทยนั้นคือสิ่งที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาจากทั่วโลกและมีให้เห็นอยู่ในสนามบินผมกลับคิดว่าสิงคโปร์พยายามจะสู้ด้วยความหวือหวาที่มากกว่าแต่มันก็ได้เท่านั้นนะแต่ว่าทีนี้นะครับมีต่างชาติคนหนึ่งนะครับเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่า แต่ถ้ามันเป็นบริบทในการที่เป็นนักเดินทางที่จะต้องการบินไปเมืองรองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมืองรองไม่ว่าจะไปที่กัมพูชาหรือไปที่ไหนก็ตามแต่ที่เป็นเมืองแยกย่อยออกไปอย่างการที่ผมเองไปที่เวียดนามอยู่บ่อยครั้งไปที่เมืองต่างๆของเวียดนาม ผมต้องให้ความเห็นนะว่าสนามบินที่ดีที่สุดในการที่จะไปเมืองของเวียดนามเป็นประเทศไทยมากกว่าที่จะเป็นสิงคโปร์ ไม่ว่าจะเป็นที่สุวรรณภูมิหรือดอนเมือง คือสำหรับผมแล้วต่อเครื่องไปที่เวียดนามต่อเครื่องไปที่ลาวกัมพูชาพม่าจีนได้ง่ายมากแถมมีตัวเลือกสายการบินที่ราคาถูกให้เห็นได้มากกว่า นี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะกับการเดินทางในภูมิภาค สนามบินชางงีสำหรับผมบอกตามตรงว่ามันให้ความรู้สึกไฮโซหรูหรากว่าก็จริง แต่ผมเคยลองจองตั๋วจากสิงคโปร์ไปเวียดนามคือจะพบว่าราคามันสูงกว่าไทยเยอะเลยเพราะสายการบิน low cost ส่วนใหญ่ตั้งฐานอยู่ที่ประเทศไทยสนามบินไทยก็เลยเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักเดินทางอย่างแท้จริงที่ไม่ได้ต้องการความหวือหวาอะไรมากมาย อีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องให้ประเทศไทยมากกว่าเพราะว่าการบริการที่เข้าถึงได้ มากกว่าความเป็นสนามบินที่หรูอย่างเดียว เวลาที่ผมเดินทางไปต่างประเทศ ผมจะมองหาสนามบินที่ทำให้ผมสามารถเดินทางได้ง่ายจริง ไม่ใช่แค่ไปถ่ายรูปลงอินสตาแกรมแน่นอนว่าถ้าผมต้องการอัพโซเชียลเนี่ยผมไปที่ชางงี ผมไม่ปฏิเสธเลยผมไปที่ชางงีเพราะว่ามีของหรูหราให้ดูให้ถ่ายรูปมากมาย แต่ถ้าว่าตามตรงถ้าจะเดินทางจริงๆนะ ไปสิงคโปร์เนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะกว่า เพื่อจะสัมผัสประสบการณ์นั้น ขณะที่สุวรรณภูมิเอาจริงๆก็มีตั้งแต่ทุกระดับเลย ตั้งแต่ห้องรองรับที่หรูไปจนถึงร้านอาหารราคาประหยัดก็มีด้วย นั่นคือสิ่งที่มีมากกว่า คุณจะหาข้าวแกงสตรีทฟู้ดที่สนามบินชางงีเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน แต่ที่สุวรรณภูมิจะมีอาหารไทยแท้ๆราคาที่จับต้องได้ซึ่งผมรักตรงนี้มากๆ บางส่วนนะครับก็บอกว่าถ้าผมมีเวลา 8 ชั่วโมงระหว่างรอเที่ยวบินเนี่ยผมไปที่กรุงเทพนะ แน่นอนว่าสิงคโปร์น่าสนใจตรงที่พูดถึงกันนั่นแหละ แต่ว่านอกจากนั้นแล้วถ้าไปมาครั้งหนึ่งก็คงจะไม่ไปอีกครั้ง แต่ถ้าผมต้องต่อเครื่อง ผมอยากไปเที่ยวกรุงเทพ กรุงเทพเป็นเมืองที่ทำให้ผมอยากไปแล้วก็สำรวจกี่ทีมันก็ไม่เหมือนเดิม ผมจะนั่งรถแท็กซี่เข้าไปเมืองไปเที่ยววัดพระแก้ว หรือจะไปเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปช้อปปิ้งที่ตลาดนัดจตุจักรก็ทำได้อย่างง่ายๆ ในแบบที่ประสบการณ์ที่สิงคโปร์ไม่สามารถให้ได้ สนามบินสิงคโปร์หรูหราจริง แต่ก็ต้องอยู่ในสนามบินนั่นแหละอย่าไปที่อื่นเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ จะไปเดินห้างงั้นเหรอเดินห้างในสนามบินใช่หรูหราแต่มันไม่ได้มีชีวิต ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ประเทศไทยมีแผนจะขยายสนามบินสุวรรณภูมิ ให้รองรับผู้โดยสารได้เกือบ100 ล้านคนในอนาคต นี่ยังไม่นับรวมสนามบินอุตภเปาที่กำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางการบินแห่งใหม่ คือถ้ามองในระยะยาวผมว่าเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้ว ไทยเองก็จะกลายเป็นศูนย์กลางการบินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ดี ชางงีในตอนนี้ถ้าเป็นในปัจจุบันถือว่าเป็นสนามบินที่ได้รับรางวัลมากที่สุด แต่ในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับการเดินทางจริงๆ ผมคิดว่าไทยกำลังจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคนี้ ความเห็นสุดท้ายเขาก็บอกว่า ประเด็นคือสิงคโปร์ไม่สามารถทำราคาได้เหมือนไทยอะสิ เรื่องนี้มันมีผลนะ ความคุ้มค่าเนี่ยมันส่งผลต่อความประทับใจสำหรับผมแล้วที่สิงคโปร์ทุกอย่างแพงหมดเลย แค่ซื้อกาแฟที่สนามบินชางงีก็จ่ายไปเกือบ10 ดอลลาร์สิงคโปร์แล้วคือประมาณ 250 บาทนะครับตีเป็นเงินไทย แต่ที่สุวรรณภูมิผมสามารถซื้อกาแฟได้ในราคาที่ 60 บาทอยู่ และยังได้ของที่ดีอีกต่างหากสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับที่พูดถึงความอลังการของสนามบินในประเทศไทย ที่เปรียบเสมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีทุกอย่างนะครับไปไปมาในช่วงหลังๆ ก็มี FC สนามบินชางงีนะครับก็คือสนามบินของสิงคโปร์ก็เข้ามาแจมแสดงความเห็นด้วย ก็เลยกลายเป็นเรื่องถกเถียงเล็กๆน้อยๆกันไปซะอย่างนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับทั้งหมดคือการแปลเล่าเรียบเรียงในสไตล์ของผมเองถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าครับและอย่าลืมนะครับเสื้อยืดที่ผมใส่อยู่นี่คือแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะครับถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดสีพื้นแบบนี้ใส่นุ่มดูดีสบายๆก็สามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับแบรนด์ไทยสัญชาติไทยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ